สนับสนุนโดย
เครื่องยนต์ ควายทอง นิสสัน อัลเมร่า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแตกประเด็นวันนี้นะครับเรานำเสนอเรื่องราวของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขท่านหนึ่งครับที่อยู่ในจังหวัดยโสธรนะครับเธอทำงานมานานกว่า สามสิบ ปีเป็นข้าราชการไทยนะครับโดยยึดแนวทางในการดำเนินชีวิตการทำงานตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจนกระทั่งได้รับฉายาจากชาวบ้านว่าหมอผีบ้านะครับเพราะว่าทำงานชนิดที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยครับนอกจากจะทำงานในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่บริการทางด้านสาธารณสุขพื้นฐานกับคนในชุมชนแล้ว คุณเครือวัลย์คนงามเธอยังเข้าไปทำงานในชุมชนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของชาวบ้านนะครับโดยให้ชาวบ้านยึดหลักของเศรษฐกิจพอเพียงรวมกลุ่มกันจนกระทั่งมีชีวิตและก็ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับจากที่เคยทำงานในสถานีอนามัยขนาดเล็กๆนะครับปัจจุบันก็กลายมาเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนาเวียงในจังหวัดยโสธรนะครับที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือคุณเครือวัลย์คนชมนั่นเองเธอเป็นผู้อำนวยการของโรงพยาบาลแห่งนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วนะครับทุกๆวันเธอทำงานมากกว่าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจริงๆแล้วเนี่ยเธอมีตำแหน่งก็คือเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับแต่ชาวบ้านในพื้นที่เรียกเธอว่าหมอเครืออย่างเต็มปากเต็มคำครับเพราะอย่างที่บอกเธอทำงานมากกว่าความเป็นเจ้าหน้าที่เธอลงไปคลุกคลีกับคนของชุมชนเธอเข้าไปให้บริการสาธารณสุขเข้าไปพูดคุยรวมถึงไปปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตจนทุกคนนั้นดีขึ้นเราลองไปดูการทำงานที่อุทิศตนเองมากว่า สามสิบ ปีของข้าราชการไทยท่านนี้ผ่านทางรายงานนี้ครับ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาเวียง ที่พัฒนามาจากสถานีอนามัยประจำตำบล เป็นสถานพยาบาลหลักของชาวบ้านห้าหมู่บ้าน ในเขตตำบลกู่จาน ซึ่งอยู่ห่างจากตัวอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรเพียง สิบแปด กิโลเมตร แต่ด้วยการเดินทางเข้าออกที่ค่อนข้างลำบาก ทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่ พึ่งการรักษาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งนี้
ก็ไกลอยู่จ้ะ ตั้งสิบเจ็ด สิบเจ็ดกิโล เวลาบางครั้งมันก็ไม่มีรถ มันก็ยากอยู่ แต่แม่ไปรับยาอำเภอแม่ก็ไปรถนักเรียน ไปแต่เจ็ดโมงพุ่น <laughs> จนบ่ายโมงจะค่อยรับยา ลำบากอยู่ พอได้กลับมา อนามัยเรานี่ก็ดีใจ
แม้ที่นี่ไม่มีหมอ แต่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอาวุโสอย่างเครือวัลย์คนชม ก็ทำหน้าที่ทุกอย่างได้เกือบจะเท่ากับที่หมอทำได้ และที่มากไปกว่านั้น สามสิบสอง ปีที่เธอทำงานที่นี่ เธอได้ทุ่มเทปลุกคนในชุมชน ให้ลุกขึ้นมารักษาสุขภาพ ปลุกให้ลุกขึ้นมาสร้างรายได้ ลุกขึ้นมาเพื่อร่วมพัฒนาชุมชนของตัวเอง
พี่เพราะว่าพี่อยู่ในชุมชนอยู่ในชนบทนี่พี่จะเห็นปัญหาอะไรเยอะแยะต่างๆมากมายอย่างเช่นกลุ่มผู้สูงอายุที่ด้อยโอกาสเด็กที่ด้อยโอกาส เขา เขาน่าจะมีโอกาสที่จะไปได้ไกลกว่านี้แต่เขาไม่มีโอกาส เราน่าจะช่วยเขาเราน่าจะให้เขาในด้านความรู้เขาสามารถที่จะยืนหยัดและพึ่งตัวเองได้ในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพด้านเศรษฐกิจด้านสังคม ช่วยเขา เขาก็จะอยู่ในสังคมนี้อย่างมีความสุขและเขาก็จะเป็นผู้ที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วย
การทุ่มเททุกอย่างให้กับชาวบ้าน โดยเฉพาะดูแลด้านสาธารณสุขในชุมชน ดูแลด้านการรักษาพยาบาลเบื้องต้น แม้เธอไม่ใช่หมอ แต่ด้วยศรัทธา ชาวบ้านจึงเรียกเธอได้เต็มปากว่าหมอเครือ
จะถามว่า ข้าราชการส่วนใหญ่ ในทุกวันนี้เวลาทำงานเนี่ย เราจะใช้คำว่าทุ่มเทไม่ได้ แต่สำหรับพี่เครือวัลย์เนี่ยใช้คำว่าทุ่มเทเนี่ยได้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานที่เป็นลักษณะ การทำงานด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ หมายความว่าดูแลชาวบ้านแบบเหมือนญาติพี่น้องแล้วก็ทำงานแบบด้วยหัวใจที่เห็นอกเห็นใจแล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วก็อยากให้ชาวบ้าน พ้นทุกข์ให้มีความสุขตามศักยภาพที่เขามีด้วย หมายความว่านอกจากที่เขาให้บริการตามปกติในระบบบริการสาธารณสุขแล้วเนี่ย เขายังเหมือนกับเป็นญาติเหมือนกับคนที่เป็นเสาหลักในชุมชนที่คอยให้การช่วยเหลือชาวบ้านด้วย
นอกจากการรักษาผู้ป่วยเบื้องต้นที่อนามัยแล้ว หมอเครือก็จะทำหน้าที่ทั้งในงานด้านการปกครอง คือดูแลทุกสุขของชาวบ้าน ทั้งด้านการเกษตร ทั้งด้านการพัฒนาชุมชน ซึ่งล้วนเป็นงานที่เกินจากหน้าที่ราชการในฐานะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอาวุโส การทำกิจกรรมกลุ่มนี้เป็นสิ่งที่สามารถป้องกันปัญหาโรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นแล้วอุปกรณ์เครื่องออกกำลังกายที่เห็น ก็เป็นหนึ่งในภูมิปัญญาของชาวบ้านที่ประยุกต์ใช้วัสดุในชุมชน สร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อใช้ในการบริหารร่างกายตามส่วนต่างๆ เพิ่มความแข็งแรงและอย่างสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วย นอกเหนือจากการส่งเสริมกิจกรรมด้านสุขภาพแล้ว หมอเครือยังค้นคว้าหาความรู้ด้านเกษตรกรรม มาถ่ายทอดให้กับคนในชุมชน เพื่อส่งเสริมเป็นอาชีพสร้างรายได้ อย่างการปลูกผักปลอดสารพิษ แปลงปลูกสมุนไพร และการเลี้ยงไส้เดือนดิน
มี มีหลายๆคนถามว่าเหนื่อยไหมกับการทำงาน มันไม่เหนื่อยเลยนะถ้าเรา ถ้าใน ต้องมีพื้นฐานก่อนนะว่าเรารักงานที่เราทำไหม ถ้ารักมันไม่เหนื่อยเลยมันรู้สึกว่ามันสร้างสุขให้กับเรามาก การที่ได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของใครคนหนึ่งเขาไว้ในเชื่อใจเรานี่มันเป็นสิ่งที่ดีมาก สวัสดีจ้า จำหนูได้บ่
ส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพของคนในชุมชนคือคุณหมอเครือจะใช้เวลาว่างค่ะเข้ามาตรวจแล้วก็ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพให้กับชาวบ้านถึงที่บ้านค่ะ การลงพื้นที่ออกตรวจเยี่ยมผู้ป่วยตามชุมชนเป็นสิ่งที่หมอเครือทำมาโดยตลอดเช่นเดียวกับวันนี้ที่มีกำหนดออกตรวจเยี่ยมผู้ป่วยที่บ้านนาเวียง ซึ่งชาวบ้านทุกคนจะสนิทสนมกับหมอเครือเหมือนคนในครอบครัวเดียวกัน การทำงานที่ทุ่มเทอย่างจริงจังของหมอเครือที่เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านในทุกด้านจึงทำให้ชาวบ้านเรียกหมอเครือว่าหมอผีบ้าเพราะหมอเครือวัลย์คนชมไม่เคยรู้สึกเหน็ดเหนื่อยที่จะช่วยเหลือคนอื่น ก่อพงศรีสุขใสถ่ายภาพอรวรรณฤทธิไกรรายงาน
ที่เห็นอยู่นั่นก็คือวิถีชีวิตของคุณเครือวัลย์คนชมนะครับและนี่ก็คืออุปกรณ์ออกกำลังกายพื้นฐานที่คุณเครือวัลย์คนชมเป็นคนคิดเองถ้าหากว่ามีที่ไหนสนใจอยากจะรู้ถึงขั้นตอนการประดิษฐ์และเอาไปติดตั้งที่โรงพยาบาลของตัวเองก็ติดต่อไปได้นะครับที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาเวียงในจังหวัดยโสธรนั่นเองครับที่โรงพยาบาลแห่งนี้นะครับดูแลชาวบ้านทั้งหมดเนี่ยห้าหมู่บ้านด้วยกันมีคนอยู่ในชุมชนก็ประมาณ สองพัน กว่าคนคุณเครือวัลย์คนชมดูแลทุกคนในหมู่บ้านในพื้นที่ที่รับผิดชอบอย่างใกล้ชิดนะครับและอย่างที่บอกครับเธอเข้าไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนในชุมชนเอาคนมารวมกลุ่มกันเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นนะครับเราลองมาดูตัวอย่างการทำงานของคุณเครือวัลย์คนชมในพื้นที่กันดูนะครับข้อแรกก็คือตั้งกลุ่มชมรมผู้สูงอายุคุณเครือบอกว่าเนื่องจากว่าในชุมชนของเธอนั้นมีผู้สูงอายุอยู่เป็นจำนวนมากเวลานั่งอยู่บ้านเฉยๆก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไร้ค่าแต่พอมารวมกลุ่มกันได้ทำกิจกรรมต่างๆก็ทำให้ตัวเองมีค่าขึ้นมาแล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับข้อที่สองก็คือส่งเสริมอาชีพใหม่ๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงไส้เดือนดินนะครับหรือว่าการปลูกผักปลอดสารพิษนอกจากที่จะเอามาใช้ในบ้านของตัวเองแล้วก็ยังทำเป็นกลุ่มเป็นเครือข่ายและออกไปขายในพื้นที่ด้วยนะครับและแน่นอนครับคุณเครือก็ยังส่งเสริมอาชีพดั้งเดิมของชาวบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจักสานนะครับหรือว่าการทำพวกบายสีต่างๆก็ทำให้ทั้งหมดเหล่านี้รวมกันคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ สองพัน กว่าคนดีขึ้นสถิติการเจ็บป่วยก็ลดน้อยลงเช่นกันนะครับมีช่วงหนึ่งครับที่คุณเครือวัลย์คนชมบอกกับทีมงานของเรานะครับเธอบอกว่าเราไม่เหนื่อยเลยเราได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวใครคนใดคนหนึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีมากแล้วและก็สร้างสุขให้กับเราด้วยนี่คือสิ่งที่คุณเครือวัลย์คนชมดำเนินชีวิตมาอยู่ในทุกวันนี้ในข้าราชการของไทยนะครับจนกระทั่งในที่สุดเธอก็ได้รับรางวัลข้าราชการไทยใจสีขาวประจำปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นหนึ่งใน ยี่สิบสอง ข้าราชการไทยที่น่าที่จะเชิดชูเกียรตินะครับ วันพรุ่งนี้เรากลับมาติดตามกันต่อครับกับซีรีส์ข้าราชการไทยใจสีขาวในแตกประเด็นนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ